เดี๋ยวหันตูดเต็มตัววิ่งผมดู โอเคเปิดตา
โอ้ย
โอ้
ไอ้ พ่อมา
เจ็ดเจ็ดลงที่เดี๋ยวรอรับไว้เจ็ด
รับทราบครับผม
ลงน้ำนะลงน้ำนะสองเจ็ดลงน้ำไปนะเอเม็กหนีหลบไปทางนั้นก่อน
ครับผม
โอ้สองเจ็ดเก้าสี่แล้วว่ะ ก็ชัดๆไอ้ฝั่งโน้นเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับตรงนี้อย่าลืมนะ อีร้อย สองเจ็ดเก้ากันไว้เลยนะครับแล้วปล่อยมันลงจากเขามาสองสองเจ็ดเจ็ดลงน้ำทุกคนนะครับสองเจ็ดลงน้ำทุกคัน
รับทราบครับผม
อ่าเดี๋ยวมันเห็น
ครับ เมาส์เรายังขึ้นไม่ถึงเลยนะ
เอเม็กแอบไว้ตรงนั้น ไว้ไปตบหลัง ที่เหลือปล่อยแม่งลงมา อย่าให้มันเห็นเพราะมันขึ้นว่ามันขึ้นบนนี้เสร็จเนี่ยมันจะส่องเราหมดเราก็อยู่ตรงที่ผบอยู่นี่แหละสองเก้าอยู่ตรงนี้อย่าไปไกลครับอย่าไปไกล อีร้อยอย่าไปไกลอย่าไปไกลเพราะเราต้องการให้ดึงมา อ่าอย่าไปไกลอย่าไปไกลดึงเดี๋ยวเราต้องลากมันกลับมา เออเราอยู่ตรงนี้พอ ถ้าเกิดมันมากระทืบเราตรงนี้เราก็ต้องทำใจนะเว้ย
รับทราบครับผม
เราต้องการเราคือมันขึ้นบนเนี้ยผมคิดว่าถ้าขึ้นบนเนี้ยมันไม่เห็นตรงเนี้ยแปลว่ามันคิดแล้วว่าเราไม่มานี่เพราะมันถือว่ามันใหญ่กว่ามันเอาตัวนี้มาส่งตรงนี้แล้วไม่เห็นตีไฟติดยัง ไม่จากตามเอเอฟไฟติดป่ะ
ไม่ติดครับ
อ่าถ้าไม่ติดแล้วก็โอเคตรงนี้ส่องเรื่อยๆนะตรงนี้ส่องเรื่อยๆนะจริงๆขึ้นไปส่องนิดๆก็ได้ให้ให้ตรงนี้ยิงขึ้นไปได้ ให้มันเห็น โอ้แต่น่าจะมาครบทีมก็บอกว่าสองจุดเก้า เดี๋ยวใส่ชุดนึงแม่งมาลายนี้ด้วยแน่เลย โหดเกินถ้ามาลายนี้เราหนีเลยนะเว้ยเราหนีมาเลยนะหนีมาเลยหนีไปทางไหนก็ได้เพื่อให้มันลงมาใช่ป่ะอย่าลืมนะแล้วตีก็ค่อยไอ้ตาอาร์มก็ค่อยๆแอบเลาะไปลายนี้แต่ถ้าไฟติดอาร์มต้องไม่เลาะนะถ้าติดอาร์มอาร์มหนีเลยนะเออถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตามอาร์มมา
ผมผมจะหนีไม่ทันผมจะผมจะต้องไปตายในหลุมเนี่ยผมบอกก่อน
ใช่ใช่คือทำยังไงก็ได้ เราเราต้องล่อให้มันลงมาจากตรงนี้อ่าตรงนี้ผบผบขอขอไอ้ตังเอสคอนเนี่ยตังเอสคอนผบขอหนีมาลายนี้ก่อนได้ไหมเอสคอนขอหนีเลยได้ไหมครับพอขอหาพื้นที่หนีมาลายนี้ได้ไหมหรือขึ้นเขาขึ้นบ้านก็ได้เพราะว่าไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะมันจะไม่ลงมาแล้วเดี๋ยวเอสคอนจะตายฟรีมาหลบหลังบ้านมาหลบหลังบ้านก่อนก็ได้ครับมาหลบตรงนี้ก่อนก็ได้เออ
ฝั่งนี้กันมาแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกข้างบนมันจะไม่ลงมาไง ตีก็ค่อยๆแอบไอ้อาร์มก็ค่อยๆแอบไปทางนี้อย่าให้มันลงเพราะทันเทมาปุ๊บอ่ะ
ได้
อาร์มก็จะต้องวิ่งมาลายนี้ เออเออล่อล่อมันไว้ให้เหมือนว่าเราอยู่ฐานน่ะไอ้ตรงนี้ก็ต้องลงเลย
มันโยกไปซ้ายหมดเลยนี่
ตรงนี้ ดันนะนะ
เอาไป
โอเคมา
ขวาแทงเลยครับ
เอ็มเอ็กตามนั้นเลยเอ็มเอ็ก
ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ
เอ็มเอ็กตามนั้นหลอยอย่างเดียวหลอยกลับมาหนีกลับมาเอ็มเอ็กไปขึ้นแคปไปเลยเรา
รับทราบครับผม
สองเจ็ด ตรงนู้นกันให้อย่างกันให้ถึงที่สุดนี่สิบคันเลยใช่ไหมนับแล้วสิบคันแล้วนะ
สิบ
ครับผม
โอเคถ้าเอ็มเอ็ก
ขาดขาดอีกคันนึงมันมีการบ้าน
เอ็กตกไปนี่ เอ็มเอ็กตกไปนี่นะรับทราบ
ได้ได้ได้ผบได้ฮะ
ที่เหลือเราเข้าแคปเลยเอาชนะไปก่อนคะแนนคะแนนสูงคะแนนใหญ่ทั้งครบสิบคันแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าพร้อมกันสองเจ็ด ตรงนู้นกันให้ได้เต็มที่ลูกพี่เรายังไม่เข้าเดี๋ยวเข้าพร้อมสามคันทีเดียวเดี๋ยวอาร์มขึ้นไปนี่ก่อน
เข้าเลยบอก
เอายิงให้ได้เยอะๆโอเคผมเข้าแคปแล้ว มา
รับทราบครับผม
เดี๋ยวมันความรวดเร็ว
เราต้องใช้ความความย่ามใจของมัน ได้เปรียบ แค่นี้แหละ
เข้าเลยเข้าแคปเลย
เห็นไหมเป็นไงสองเจ็ดเก้าเยอะไหมเจอ
ระหว่างสองหกแปดสี่นะ
เจอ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 แว้นกวนตีน
มันกลับมากัน
ใช่สอง
พยายามวิ่ง
เราเรา
พยายามวิ่ง เร็วได้แค่นั้นไอ้น้อง
ยังมีสองหกแปดสี่อยู่พี่
น้อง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 ไอ้สองเจ็ดมาอยู่นี่
รู้นะกลับแล้ว ฮะ
เจ็บอยู่สองเจ็ดมาอยู่ตรงนี้หลังหินนี่หลังหิน หลังหินนี่หลังหินนี่หลังหินนี่สองเจ็ดนี่นี่หลังหินนี่ที่บวเนี่ย
ทราบครับผม
เออ
โหมาทำไมไป
ระวังนะระวังระวังระวังมันมามันมามันมา
เออ โอเคจบร้องเลยร้องเลย
เย้
ฮ่า
ใจใจ
ไอ้เหี้ยร้องเลยผมว่าทั้งทีมเจอแพ้ ไม่ได้ไปต่อนะเว้ยแค่นี้นะไอ้น้องเอามัน